สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องครูเอกโตโยต้าดีเยี่ยมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมรถนะครับรุ่นใหม่ Yaris นั่นเองนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือรุ่นสปอร์ต รุ่นสมาร์ท รุ่นพรีเมียมและพรีเมียม S นะครับ ส่วนความแตกต่างของตัวรถนะครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับตรงนี้เลย ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่กับตัว Yaris 1.2 Premium นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับผมจะมีอะไรที่พิเศษแล้วก็แตกต่างไปจากตัว Yaris รุ่นก่อนๆในปีก่อนๆบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตั้งแต่ ไฟหน้านะครับชุดไฟหน้าของเราก่อนก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับทำให้รถคันนี้นะครับมีความสปอร์ตนะครับมีความดุดันมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแต่จะเห็นได้ว่าตัวไฟหน้าชุดโคมไฟหน้าของเราเนี่ยจะเหมือนรถนะครับใน segment ของ Toyota รุ่นหนึ่งก็คือตัว Corolla Altis GR Sport นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวชุดไฟหน้าของเราเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime ตรงนี้เพิ่มความสว่างเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของรถ Yaris คันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผม ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะครับเป็นรถ Eco Car ของเรานั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับสิ่งที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับนั่นก็คือตัวกระจังด้านหน้าของตัวรถนะครับกระจังด้านหน้าของตัวรถ Yaris คันนี้จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black ก็มีตัวแถบโครเมียมที่อยู่ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับเพิ่มความดุดันเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ Yaris ในปีนี้ครับ Yaris 1.2 Premium คันนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะถูกตกแต่งด้วยสีดำนะครับเมทัลลิกนะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่บริเวณนี้ปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับ มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับ360 องศานะครับตรงบริเวณกระจังด้านหน้า 1 จุดนะครับ หูกระจกด้านซ้ายและด้านขวาอีกอย่างละ 1 จุดนะครับรวมไปถึงตัวกล้องถอยหลังนะครับอีก 1 จุดนะครับ ล้อนะครับล้อของเราเนี่ยจะให้มาเป็นตัว Dunlop นะครับ 180/65 R15 นะครับล้อแม็กจะมีลักษณะเป็นแบบ two-tone ปัดเงานะครับสีดำเมทัลลิกนะครับตกแต่งด้วยแถบโครเมียมทำให้รถคันนี้นะครับดูดุดันนะครับดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้จะเป็นรถอีโก้คาร์จะเป็นรถที่เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับแต่ก็ยังดูสปอร์ตอยู่เหมือนเดิมครับส่วนด้านท้ายของตัว Yaris 1.2 Premium คันนี้นะครับก็ดูสปอร์ตนะครับไม่แพ้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากตัวด้านบนหลังคาเลยนะครับด้านบนของหลังคาของเราเนี่ยจะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่3นะครับการปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับแล้วก็คิ้วตกแต่งนะครับบริเวณตรงกลางนี้จะถูกตกแต่งออกมาและถูกออกแบบมาเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับเวลาที่เรามองจากด้านท้ายไฟท้ายของเราก็จะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED เหมือนเดิมนะครับทำให้รถนะครับคันนี้มีความ สปอร์ตนะครับหรือมีความปลอดภัยนะครับในขณะที่มีการขับรถตอนกลางคืนนะครับรถคันที่อยู่ด้านหลังนะครับก็จะมองเห็นรถของเรานะครับได้อย่างชัดเจนนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะครับติดตั้งมาด้วยในรุ่นนี้นะครับเวลาที่เรามีการเข้าเกียร์ R นะครับมีเข้าเกียร์ถอยนะครับก็จะมีกล้องนะครับปรากฏที่หน้าจอทัชสกรีนแล้วก็มีภาพปรากฏนะครับในขณะที่เราถอยหลังนั่นเองนะครับยังมาพร้อมกับในส่วนของตัว ระบบนะครับ Toyota Safety Sense นั่นก็คือตัวระบบ RCTA นะครับในขณะที่เรามีการถอยรถในมุมที่อับสายตานะครับก็จะมีเสียงเตือนแจ้งเราด้วยเช่นเดียวกันครับลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับจะเป็นในส่วนของตัวบริเวณ คล้ายๆกับตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะครับสเกิร์ตด้านท้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ภายในรถนะครับ Toyota Yaris 1.2 Premium นั่นเองนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าภายในของตัวรถนะครับมีอะไรที่โดดเด่นและก็มีอะไรที่แตกต่างและก็ดูสะดุดตานะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากในส่วนของตัวระบบนะครับเวลาที่เราเปิดประตูมาแล้วเนี่ยฝั่งตรงคนขับของเราเนี่ยจะเป็นแบบ Push Start Smart Entry นะครับเราสามารถที่จะเข้ารถนะครับโดยการปลดล็อกรถนะครับหรือว่าจะล็อกรถนะครับโดยเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับหรือว่าเราจะกดจากรีโมทของรถยนต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราเข้ามาตัวด้านในแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ Push Start นะครับและก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังยูริเทนนะครับผมพร้อมกับเดินด้ายสีน้ำตาลนะครับมาพร้อมกับปุ่ม Multi Function ฝั่งด้านขวาก็จะมีปุ่มนะครับควบคุมนะครับข้อมูลการขับขี่ของตัวรถที่แสดงผ่านทางหน้าจอ TFT ตรงบริเวณมาตรวัดที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับส่วนฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนโหมดนะครับว่าจะเป็น FM AM หรือว่า Bluetooth นะครับผมแล้วก็ปรับลดเพิ่มเสียงได้เลยกดรับสายวางสายหรือเปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนคลื่นวิทยุฝั่งทางด้านซ้ายได้เลยนะครับส่วนมาตรวัดนะครับของตัวรถคันนี้จะเป็นมาตรวัดหน้าจอเป็นแบบ Optitron นะครับผมซึ่งจะมี หน้าจอ TFT นะครับเพื่อแสดงข้อมูลการขับขี่ของตัวรถด้วยนะครับว่ารถคันนี้นะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับระยะทางที่สามารถขับได้รวมไปถึงจำนวนปริมาณน้ำมันที่อยู่ภายในรถนะครับก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงนะครับระบบเตือนต่างๆเช่นประตูปิดสนิทหรือไม่นะครับผมถ้าเกิดว่าปิดประตูไม่สนิทนะครับก็จะมีรูปสัญลักษณ์ประตูไม่สนิทฝั่งใดฝั่งหนึ่งแจ้งเตือนบนหน้าจอ TFT นี้นั่นเองนะครับ และก็นะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับดูในส่วนของตัว ด้านบนก่อนละกันนะครับตัวด้านบนนะครับกระจกนะครับจะเป็นแบบตัดลดแสงอัตโนมัติเลยนะครับซึ่งตรงนี้ในขณะที่เราขับรถตอนกลางคืนนะครับมีรถนะครับหรือว่ามีไฟเนี่ยที่ส่องมาจากด้านหลังเนี่ยกระจกตรงนี้ก็จะช่วยให้เราตัดลดแสงอัตโนมัติไม่ให้แยงตาในขณะที่เรามีการขับขี่ตอนกลางคืนได้เลยนะครับรวมไปถึงกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับผมจะคอยบันทึกเหตุการณ์ให้กับเรานะครับเพิ่มความปลอดภัยในขณะที่มีการเกิดอุบัติเหตุเราก็สามารถนะครับดูจาก memory ตรงนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนของตัวหน้าจอนะครับหน้าจอ touch screen นะครับที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับหน้าจอ touch screen ก็จะเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับหน้าจอจะเป็นลักษณะ touch screen นั่นเองนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อหรือเสียบสาย USB ผ่านทางบริเวณนี้ได้เลยนะครับ แอร์จะเป็นในส่วนของตัวแอร์ระบบแอร์ออโต้นะครับสามารถที่จะ กดใช้งานได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับนะครับในส่วนของอุณหภูมินะครับรวมไปถึงตัว พัดลมแอร์ได้เลยนะครับ เกียร์นะครับเกียร์จะเป็นแบบ Super CVT แบบเกรด Type นะครับ6 speed นะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับในขณะที่เรามีการเปลี่ยนเกียร์ว่าจะเป็นจากเกียร์ P ไปที่เกียร์ R เกียร์ N นะครับเกียร์ D นะครับหรือว่า S รวมไปถึงตัวเกียร์ B ที่เป็นเกียร์ต่ำในขณะที่เรามี ใช้เดินทางในขณะที่ทางลาดชันนะครับเช่นการขึ้นเขาหรือลงเขาเกียร์ B ก็สามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนตัวด้านหลังนะครับแอร์นะครับก็จะมีนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะก็จะมีช่องเสียบ USB ทั้งหมดนะครับ2จุดนะครับเป็นขนาด 2.1 แอมป์นะครับ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังก็สามารถที่จะชาร์จแบตได้ง่ายเลยนะครับเพียงแค่เสียบสายตรงบริเวณด้านหลังไม่ต้องแย่งสายชาร์จกันแล้วนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ Toyota Yaris 1.2 Premium นี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense นะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวระบบ Blind Spot Monitor นะครับระบบเตือนนะครับมุมอับนะครับในขณะบริเวณกระจกมองข้างนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับเวลาที่เรามีการเชงเลนหรือมีการเปลี่ยนเลนนะครับก็จะมีไฟแจ้งเตือนนะครับในขณะที่มีรถนะครับสวนมาจากด้านหลังว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือด้านขวานั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของตัวระบบ RCTA นะครับนั่นก็คือตัวระบบเตือนมุมอับสายตาเตือนมุมอับสายตาในขณะที่เรามีการถอยรถนะครับเวลาที่เราเข้า เกียร์ R แล้วถอยรถนะครับเรามองไม่เห็นด้านหลังเนี่ยในระยะนะครับประมาณ 4-5 เมตรนะครับก็จะมีเสียงเตือนนะครับให้กับรถคันนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของตัว Lane Departure Alert นะครับก็คือเตือนออกนอกเลนนะครับผมมีเสียงเตือนนะครับบริเวณที่เราขณะที่เรามีการขับขี่นะครับถ้าเรามีการออกนอกเลนเนี่ยก็จะมีเสียงเตือนด้วยนะครับและก็จะมีในส่วนของตัว Start Stop System นะครับมานะครับให้ในรถคันนี้ด้วยนะครับในขณะที่เรามีการขับรถนะครับผมติดไฟแดงอยู่นะครับรถก็จะดับนะครับแต่ระบบแอร์ต่างๆระบบไฟต่างๆก็ยังทำงานอยู่ช่วยประหยัดน้ำมันให้เราอีกแรงหนึ่งด้วยนะครับผม ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการแนะนำรถนะครับ Yaris 1.2 Premium นะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเชิญทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota ดีเยี่ยมเลยนะครับรวมถึงโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็ยังมีให้อยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใครนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ขับก่อนแน่นอนนะครับที่โชว์รูม Toyota ดีเยี่ยมนะครับวันนี้ครูเอกลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ